ครับ ไปครับ สุดท้ายแล้ว
ลงไป ลงข้างล่าง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1,000,000% พาพี่พาน้องมาเบิ่งผลงานครับ ผลงานของเด็กน้อยครับ ผลงานของลูกชายนี่แหละครับ โอ้ย อึบ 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 อาจจะทุลักทุเลจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับผม เห็ดครับ เห็ด <laughs> ก็พี่น้อง พามาชมเห็ดครับผม เห็ด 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 บ่ได้ไปหาดอกเห็ด มาส่องเบิ่งเห็ด บ่ได้หาเห็ดครับผม เบิ่งเอา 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 พี่น้อง ก็ออกยังบ่ทันได้เต็มที่นะครับเนาะ ก็ตามสภาพ บ่ได้มีโรงเรือน บ่ได้มีหยังนะครับ แล้วก็เริ่มออกแล้ว จักหน่อย แลงสิได้มาตัดออกไปครับผมเนี่ย ตัวเนี้ย ตัดออกก่อน ไปเป็นมาทีหลัง ผมลืมเปิดจุกครับ ลืมให้ลูกชายเปิดจุกนะครับ เปิดจุก จุบ แต่ว่าอันไหนที่เชื้อมันแรงๆ แฮงๆ ครับ เขาก็ดันออกมาละ เขาก็ดันผ้ามาละครับผม เชื้อที่แรง ตัวไหนเชื้อสมบูรณ์นะครับ เห็ดออกมาละ ผ้าพวกนี้นี่ ทางผู้เฮ็ดก้อนเชื้อเนี่ย เขาเจ้านึ่งมาแล้วครับ นึ่ง เอาผ้าไปนึ่งก่อนครับ ก้อนเห็ดก็ไปนึ่งเด้ บ่ซั่นบ่ได้ครับผม สุดท้ายประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาก็ออกดอกให้ได้เก็บกินแล้วครับผม บ่าวสันเฮ็ดโรงเรือนตัวนี้เฮ็ดขึ้นมาชั่วคราวครับผม เห็ดก้อนนะครับ ก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เป็นเชื้อเห็ดของโครงการหลวงโครงการหนึ่งนะครับผม แต่ว่าคนที่เขาได้รับสิทธิ์จากโครงการหลวงนั่นนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น เขาเจ้าก็เลยว่า เอาไปเฮ็ดนะ ผู้เฮ็ดเป็นว่าซั่น เขาเจ้าว่า ผมก็เลยรับจากเขาเจ้ามาครับผม ขอบคุณเขาเจ้าหลายๆ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โอ้ยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ มื้อนี้บ่ได้ให้เห็นหน้าดอกครับผม สวัสดีครับ จุ๊บๆ